มื้อนี้มาเบิ่งอัน การเข้าสายหน้าเด้อครับเด้อ สาย PE ต่อกับสายช็อกลีดสำหรับลงหลักแก๊สครับ อันนี้เป็นเวอร์ชั่น ภาษาอีสานบ้านเฮา <laughs> มันนั่นบ่ค่อยมีเสียงในฟิล์มหรอกครับ ในอันนี้ก็ให้ได้เบิ่งกันเด้อครับเฮาสิต่อสาย PE กับสายช็อกลีดเฮาสิต่อกันแบบใด สำหรับพวกที่ลงหลักแก๊สนะครับเด้อเบิ่งดีๆเด้อ อันนี้สายที่ผมสิต่อนี่คือสายอันนี้ชุดหน้าดินครับสาย PE 6ครับตัวนี้ PE 6เขาว่ารับแรงดึงได้60ปอนด์มันก็สิแม่นความเขาล่ะติบ่เคยวัดจักเที่ย ส่วนช็อกลีดสิต่อสายหน้านี่เป็นช็อกลีดขนาด80ปอนด์ครับ เฮาสินิยมใส่80ปอนด์นี่แหละครับตกหน้าดินแล้วก็ใส่มัดเบ็ดนำใส่ผูกเบ็ดนำคลิปต่อไปก็สิเป็นการผูกหน้าผูกเบ็ดนั่นแหละครับก็จังเบิ่งกันเด้อครับเด้ออันท้ายเบิ่งมือผมกันเด้อครับโทษหลายๆอันมื้อนี้สอนเรื่องหมึกกับเด็กน้อย เฮ็ดหมึกใส่มือกันเล็บดำหมดอย่าไปถือสาเถาะอย่าเบิ่งเล็บเถาะ ถุงมือต้องใส่เด้อครับเพราะว่าบัดยามดึงนี่มันเจ็บมือมันบาดได้ ถุงมือกับถุงมือห่างๆออกเหม็นๆเน่าๆก็ซ่ามัน เบิ่งเด้อครับอุปกรณ์บัดตานี่มันสิมีอีหยังแหน่ อุปกรณ์บางอันก็ตลกๆจะเฝ้าหัวเราะกันเด้อถ้าเบิ่ง รอกกับสาย PE เต็มสปูล สายช็อกลีด ส่วนตัวนี้บ่ต้องสงสัยครับผมสิใส่ข่วงสาย ญี่ปุ่นเขาผลิตออกมาเป็นบ๊อบบินครับแต่ว่านี่ก็แล้วแต่เฮาสิหาอันใดที่มันใกล้มือที่น้ำหนักพอดีพอดีจังประแจเบอร์10ก็ใส่ได้ครับหัวน็อตตัวผู้ตัวเมียจังซี่มันก็ใส่ได้คือกันครับผม สิใส่ข่วงสายตัวนี้ กรรไกรบ่ต้องบอกว่าสิเฮ็ดอีหยัง ไฟแช็กนี่ใส่ล้นสาย แว่นขยายใส่ซองเบิ่งสายบ่ให้มันคีกันครับผู้เฒ่าสายตาบ่ดีก็จังซี่ล่ะ บัดตอนนี้เฮามาเริ่มกันเลยเนาะเดี๋ยวขอนั่งดีๆก่อนโอ้ย พุงก็ออก เบิ่งเด้อบัดตอนนี้ เฮาสิเริ่มต้นก็เฮาสิใส่ตัวนี้ข่วงสายครับ เพราะนั้นเฮาต้องพันสาย PE เข้าไปในตัวนี้ก่อนสาย PE ขนาด ความยาวพอดีพอดีที่เฮาสิผูกสายอันนี้ผมกะประมาณราวๆ30เซนนี่แหละครับมี10 30เซนนี่แหละเด้อตัวนี้ครับ ผมก็เริ่มพันเข้าไปครับเบิ่งเด้อเบิ่งดีๆนะครับพันซื่อๆนี่แหละครับก็เข้าไปใส่กัน ประมาณนั้นล่ะครับ ถ้าพันหลาย PE ก็สิเศษหลายเด้อเบิ่งตอนท้ายจังสิฮู้เด้ออันนี้ ตานี่หลังจากพันให้มันแน่นนะครับบ่ซั่นตอนควงนี่มันสิล่มเอ้ายางน้อยไปใส่ละโอนนี่ ยาง เอายางมามัดให้มันแน่นบ่ให้มันควงหรือบ่ให้มันหลุดว่าเถาะบ่ให้สายมันหลุดซื่อๆนี่ล่ะครับ บ่ได้มีหยังดอก อันนี้เป็นแบบพื้นๆนะครับต่อสายหน้าตีชะโดตีหยังก็เฮ็ดแบบนี้ล่ะครับ อันนี้ลงหลักแก๊ส เนี่ยครับ ผมก็ย้านมันรูด ผมก็เลยคล้องไว้ข้างเทิงอีก ย้านมันรูดยามมันควงย้านมันเสียจังหวะคล้องไว้ข้างเทิงอีกนี่ครับ ไขควงอันนี้ก็จิแม่นพอดีพอดี เนี่ยครับ สำหรับสิควงสาย ครับ เบิ่งดีๆนะแค่นี้แหละครับ ส่วนอันนี้สาย shock lead บัดนี้พี่น้องเบิ่งเด้อครับ ผมสิ พันก็ผมสิเอาผ้ามาผมเอาผ้ามาปูนี่เพราะว่าบ่อยากให้สายกับรอกนี่มันไปโดนพื้นนะครับเพราะว่าผมจะต้องเหยียบ เพราะเพื่อการเข้าสายหน้าสายเขาต้องตึงตลอด เบิ่งนะครับเบิ่งดีๆนะ ใส่ละเคลื่อนออกมาอีก อึบ ผมสิพันสายกับตีนผมโทษเด้อครับบ่สุภาพจักหน่อยแต่ว่าก็เฮ็ดจังซี่อีหลีนั่นล่ะ ผมพันสายกับตีนผมให้มันตึงให้มันตึงแล้วพาดขึ้นมาเทิงหัวเข่า ยังบ่พอเดี๋ยวพาดขึ้นมาอีกก่อนจักหน่อย สั่นไป พาดขึ้นมาเทิงหัวเข่าก่อนเถาะ แม่นหลอกนะเอาเหยียบมันช่วงนี้ละ นี่ครับ พาดขึ้นมาเทิงหัวเข่าประมาณ ขนาดพอเหมาะเหมาะเท่าใดก็ถ้าเบิ่งเด้อครับเด้อ อันนี้หัวเข่าข้างขวามันเถาะ อันนี้สาย PE บัดนี้ พี่ก็ใส่ข้างนี้เหยียบ คือกัน เหยียบพันใส่ตีนคือกันนี่ล่ะ ให้มันตึงๆจักหน่อย เบิ่งขนาดพอเหมาะเบิ่งเหมาะเท่าใดก็จังเดี๋ยวเสร็จให้เบิ่ง นี่แหละครับ เบิ่งดีๆเด้อหรือว่ามีผู้ใด มีวิธีอื่นที่ดีก็ แจมกันมาเด้อครับเด้อเบิ่งเด้อครับนี่เห็นบ่ เห็นบ่ ตานี่ถ้าดึงเบิ่งสายมันสิตึงครับนี่จังซี่ล่ะครับเห็นบ่ สาย PE สาย shock lead เห็นบ่ครับ เห็นบ่ครับเห็นบ่ ครับ ตานี่จังหวะนี่พี่น้องเบิ่งดีๆเด้อ เบิ่งดีๆกับพริบตาก็ได้ ผมสิจับมาจังซี่เบิ่งดีๆครับจังหวะนี้เดี๋ยวผมขยับอีกก่อน สาย PE นี่ครับผมจับสาย PE นี่เบิ่งนะ แล้วผมทอบกับสาย shock lead นี่ครับ โอ้ยมาสั่นแต่สาย PE เดี๋ยวดึงสาย นี่ครับ มันสิควงบ่ได้ ขนาดพอเหมาะจังใดก็เบิ่งนะครับผมทอบใส่กันนี่ ทอบใส่กันแบบนี้ครับนี่ครับเบิ่งดีๆนะ เนี่ยครับทอบใส่กันแบบนี้ซื่อ ทอบแล้วก็มือจับนี่ล่ะ ตอนนี้ผมสิเริ่มต้นควง มันเด้อครับเบิ่งดีๆเด้อบัดตานี้เอากล้องออกกล้องสิแตกเบิ่งดีเด้อครับเด้อยับกล้องไปอีกเบิ่งดีๆเด้อ ควงเห็นบ่ครับควงเดินหน้าไปเรื่อย ควงเดินหน้าไปเรื่อย เห็นบ่ครับ ถ่ายซูมไม่ไกล เด้อ เห็นปมยังเห็นปมยัง นั่นแหละ เนี่ยเห็นบ่ครับควงออกมามันสิเป็นระเบียบเดินหน้ามาจังซี่บ่เถาะอย่าให้มันคีกันเด้อครับแถวนี้อย่าให้มันคีกัน ต้องให้มันเลี่ยงขึ้นมาจังซี่เรียบๆเบิ่งนะครับผมจับมันให้เบิ่ง ด้านนี้ก็ยังเป็นคือเก่าครับเห็นบ่ครับนี่ นี่ครับตอนนี้เฮาสิเอามือจับนี่เบาๆเลยครับ ผมสิดึงสาย PE ถ้าดึงสาย PE ส่วนด้านนี้ครับผมสิดึงสาย PE ส่วนด้านนี้ ถ้าดึงสาย PE ส่วนด้านนี้ส่วนด้านนี้ก็สิไหลเข้ามันสิเข้าไปสนิทกันเบิ่งดีๆนะครับเด้อบัดตอนนี้ มือจับหม่องนี้เบาๆผมดึงสาย PE ครับ ผมมือจับนี่นะครับจับนี่ผมดึงสาย PE ถ้าสังเกตนี่ตรงปลายนิ้วนี่เฮาสิรู้สึกว่าสายมันแล่นครับตอนนี้ สาย PE แล่นเข้าฟืด ฟืดผมดึงตึงจักหน่อยบ่อย่าตึงมากตึงจักหน่อยพอดีพอดี เห็นบ่ครับมันเลื่อนเข้ามาแล้ว ปมนั่นล่ะมันเลื่อนเข้ามาเป็นจังซี่แล้วมันเถาะเฮาก็สิควงต่ออีก แต่ว่าตอนนี้มันควงบ่ได้เพราะว่า มันจ่อ เฮาก็เลยต้องมาขยายสายนี่ล่ะครับที่ผมว่า อุปกรณ์มันก็สิบ่สะดวกปานนั้น ของกัน ไทยญี่ปุ่นเนาะ นี่แหละครับเฮาก็ขยายสายออกไปอีก เพื่อสิควงต่ออีก นะครับ ล็อกหัวไว้ปึ๊บ นี่ครับเบิ่ง เห็นบ่ อันสำคัญตอนควงนี่ควงให้มันเดินหน้าเด้อครับควงให้มันเดินหน้า ไปเรื่อยเดินหน้าไปทางจังซี่ครับอย่าให้มันคีกัน เบิ่งดีๆเด้อครับบัดนี้เด้อ ควงอีกเอ้า เดี๋ยว <laughs> ลูดนี่ล่ะที่ผมว่ามันสิเสียจังหวะนะครับผม ว่ามันสิเสียจังหวะถ้ามันลูดมันเถาะ คือว่าระวังอุปกรณ์หาเก็บเอา เบิ่งดีๆเด้อครับควงโอ้ยเดี๋ยว มันเสียจังหวะครับมันสั่นโพดเอ้ยมันยาวโพดบ่แม่น ยาวโพดมันสิควงบ่ได้ เบิ่งได้ครับเด้อ พันเข้ามาอีก พันเข้ามานั่นล่ะครับ ให้มันเอาหัว พันขึ้นมาให้มันควงได้ พอดีพอดีแล้วนะครับ ยางหัดตึงก็น่ามันเลยเสียจังหวะครับ เสียจังหวะที่มันหลุดนี่แหละครับ นี่ อ่ะ โอเคได้ขนาดนี้แล้วปัตตานี เบิ่งเด้อสิควงต่อรอบที่2นี่เด้อเบิ่งดีๆครับ ควงเห็นบ่ครับเดินหน้าไปเรื่อยเบิ่งสังเกตเบิ่งมือผมเด้อครับสังเกตเบิ่งผมดีๆมันสิแล่นนำหน้าไปเรื่อยโอเคเหมือนแห้งควงแล้วได้ซ้ำนี่แล้วครับบัดนี้ มาตอนนี้เราก็ดึงอีกครับมือก็จับไว้คือเก่านี่ครับ ดึงสาย PE ส่วนด้านนี้ครับ เมื่อผมมันก็สิแล่นแต่ว่ามันสิแล่นยากขึ้นนี่ครับบัดนี้ผมมันสิเริ่มแน่นครับ แฮงควงแน่นละแฮงนั่นเร็วครับแฮงแน่นเร็วครับแต่ว่าถ้าเฮาดึงส้นนี่ครับดึงส้นสายช็อกโกแลตนี่มันสิรูดได้อยู่เด้อครับตัวนี้ อันนี้รูดบ่ได้แล้ว คือมันสิฝืดมันสิแน่นมากกันเนาะครับมันสิเริ่มแน่นกับบ่ถึงกับว่าแน่นมาก นี่มันได้ปมซ้ำนี่ได้รอยห้อยต่อซ้ำนี่เด้อครับยังบ่พอครับผมสิควงอีกรอบที่3ครับเอากล้องครับออก เด้อควงอีกรอบที่3ควงไปเรื่อย เห็นบ่ครับ สุดมับ พูด นั่นนะครับเบิ่งไป ตอนนี้เฮาดึงอีกเฮาดึงหนักๆนะครับดึงให้มันชิดกันจับนี่ก็ดึงสาย PE ดึงหนักๆให้ หมู่ที่พันหมู่นี่ลูดมาชิดกันแน่นๆครับบัดนี้มันสิเริ่มแน่นมากมันสิดึงยากขึ้นครับดึงครับดึง ที่ผมว่าสิถุงมือสิดึงหนักๆดึงหนักๆดึงสายตัวนี้ซอยพร้อม สังเกตเบิ่งหัวเข่า ผมก็สิตึงสายออกไปมือนี่ผมก็สิจับปลายสาย shock lead ดึงพร้อม ดึงตัวนี้พร้อมมันสิดึงยากหรอกครับบัดนี้ มันสิดึงยากแล้ว ดึงพร้อม หูดให้มันแน่นๆหูดด้านนี้พร้อม